ขอให้เล่นฟ้อนลำ <laughs> พศ 2022 ป้าพรได้เงินก้อนแรกจากการทำงานนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงเงินล้านหลั่งไหลมาเทมานะจ๊ะนะจ๊ะ เงิน30 ล้าน <laughs> เดี๋ยว เป็นแม่ดึงดูดเหมือนเขาก่อน เป็นแม่ดึงดูดแห่งความร่ำรวยมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นี่ใจได้เงินก้อนแรกด้วยจะดื้อเพราะว่าตั้งแต่เช้า นวดใบกำนันเบิดจ้า อันนี้คือได้รับเงินสด สุขสดชื่นแจ่มใส ตลอดปี 22เนาะจ้ะเนาะเฮงเฮงรวยรวยว้าวว้าว เตรียมตัวไปทำกับข้าวกินแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย กราบ สวัสดี พี่น้องชาวไทยชาวฝรั่งชาวสาวปปลาวยุงแดงโลกป่าพ่อนกับกราบ งามๆสวัสดีคือเก่าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีปีใหม่ ทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ้ะเด้อเงินทองไหลมาเทมา อย่าได้ขาดสายนะจ๊ะเนาะมาสวัสดี ปีใหม่ วันนี้ เป็นวันทำงานวันแรกของปีพศ 2022นะจ๊ะเนาะป้าเปิดร้านวันที่ 3บ่ได้นวดหลายคนแต่ว่า ต้องซักผ้าพี่น้อง4ตู้5ตู้เนาะจ๊ะเนาะก็เลยอยากมาสวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องเฮาจ้ะ อยู่สำบายดีสุผู้สุคนเนาะจ๊ะเนาะเป็นจังไดเนาะเลี้ยงฉลองปีใหม่ได้ของขวัญปีใหม่ สนุกสนานเนาะจ้ะเนาะสันเป็นบ้านเฮาประเทศไทยปานนี้ก็ยังสิเลี้ยงกันอยู่ป้าว่าบ่ทันได้จบสิ้นการเฉลิมฉลองดอกจ้ะเพราะว่าบางคนกับเพื่อน กับฝูงจังซี่เว้าง่ายๆก็บ่ทันได้ฉลองป้าคือกันเป็นบางส่วนพี่น้องเป็นแค่บางส่วนเพราะว่าช่วงนี้เนาะ ทุกคนก็สิฮู้ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต ไปไสมาไสก็ บ่คือแต่เก่าเนาะจ้ะเนาะ เริ่มงาน วันแรกของยานนาวาพศ 2022เนาะจ้ะเนาะ เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะจ้า เห็นไหมตรงเนี้ย นี่ ข้างในเนี่ยแตกแหละ แตกเพราะอะไรเพราะน้ำมันนวดน้ำมันนวดมันมีเคมีนะพี่น้อง เนี่ยมันจะ ยุ่ยอยู่เงี้ยนะ จะเป็นทุกที่ 4 เดือน 5 เดือนก็จะยุ่ยละ เปลี่ยนพี่น้อง เปลี่ยนไม่ต้องเอาทิ้งเด้อนี่ เนี่ย เปลี่ยนแค่ยางมันนี่ ยาง เอายาง เปลี่ยนยางมัน ถ้ามันมีอย่างเงี้ย ยางมันเสีย ยางมันพังเงี้ย ให้เปลี่ยนยางกันน้ำมันพี่น้องบอกเขา บอกเขาฉันขอเปลี่ยนยาง เพราะว่าเราทำร้านนวด พวกน้ำมันน่ะ เนี่ย มันจะต้องเปลี่ยนยางอย่างเงี้ย บอกให้เขาเปลี่ยนยางกันน้ำมันนะพี่น้อง ฉลองหาวันบ่แล้วดอกบ้านเฮาเป็นอาทิตย์นะ ต้มจืดแซ่บแล้วใส่ต้นหอม วาย แต่เปิดผ้าม่านกั้ง แจ้งสว่างนิรันดร ป้าอำพรมาเฮ็ดหยัง ถ้าเบิ่งเด้อข่าวนี้ แตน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 เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อ โอ้ย เหลือพอละ แบบนี้ โซ เห็นไหม เห็นบ่ เอาอันนี้ก็ได้จักหน่อย โซเห็นบ่ แค่นี้เพิ่นก็ดีใจแล้วฝรั่งนะ กินหยังก็บ่คือตำ อันนี้ก็ถั่วไทยนี่เด้อ พริกแห้ง กลม ลาบใส่เองหอมเอง ว้าว โซ ลาบปลาเสร็จแล้ว โอ้ยแซ่บหลาย หอมแล้ว กินให้เบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ต้มจืด ต้มจืด สดน้ำ